โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผม Saningty Gamer นะวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะผมกับ Minecraft Add-on เจ็ดบาปนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมผมจะมาแจก add-on อนิเมะที่มีชื่อชื่อที่มีชื่อเรื่องว่าเจ็ดบาปนะผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย โอเคครับผมมาก็เดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวเลย นะครับผมก็เข้าเกมมาครั้งแรกนะผมเราจะได้ไอเทมชิ้นนี้มาผมมันก็คืออ่าเป็นเหมือนให้เราเลือกเผ่านะครับผมว่าเราจะเล่นเป็นเผ่าอะไรนะผมซึ่งมันจะมีเผ่าอ่าปีศาจ อ่าเผ่านางฟ้านะครับผมแล้วก็เผ่าแวมไพร์เผ่าภูตนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเผ่าภูตนะครับผม อ่าแล้วทีนี้ผมก็จะได้อ่าปีกมานะครับผมเดี๋ยวดีป่ะ ใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เอ้ยปรับปิด อันจริงๆด้านหน้าก็ได้นะ จะให้ผมดูด้านหลัง โอเคมาเนี่ยเราก็จะได้ปีกของเอ้ยปีกของภูตมานะผมนี่ ดีโอเค ก็เดี๋ยวต่อมานะผมจะรีวิวไอเทมใน add-on นี้นะผมว่า มีอะไรบ้างนะครับ โอ้ยนี่คือสบายอะไรนะฮะ ก็ อ่าเดี๋ยวแป๊บหาก่อน อ่าอย่างแรกนะผมก็เป็นอ่าตาแวมไพร์เนาะ เดี๋ยวปรับเป็นหน้าหน้าด้วย โอเคแป๊บนะครับท่านผู้ชม ปรับปรับโอเคอันนี้ก็จะเป็นอ่าตาของเผ่าแวมไพร์นะครับ นี่ แล้วก็มี เนี่ยทางอย่างนี้เดี๋ยวไหม แป๊บนะครับ เอาตรงนี้เดี๋ยวเออจะได้เห็นชัดแล้วก็มีนี่นะผมนี่จะเป็นอ่าอ่าเมลิโอดัสล่างราชาปีศาจนะครับผม อ่าหล่อเท่นะครับ ว้าว สุดจัดนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะผมก็ อันนี้เป็นปีกของอันนี้ก็เป็นอ่าปีกของภูตนะผม นะปีกตรงเป็นปีก ส่วนนี้เป็นอันนี้คืออะไรวะ อันนี้ตา อันนี้ตาของอลิซาเบธปะที่แบบตาตอนภาคหนึ่งตาครึ่งหนึ่งของอ่าเธอเป็นยังไงอะ ครึ่งหนึ่งเป็นตาของเผ่านางฟ้านะผมก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะใช่นะครับ แล้วก็ อันเนี้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี้มีไว้คราฟนะผม ส่วนนี้อันนี้ก็คราฟอีกแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้ส่วนนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่าคืออะไรเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็ครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอ่าร่างปีศาจของอ่าเมลิโอดัสนะผม อ่าเป็นร่างยังไงแบบไม่สมบูรณ์นะผมเป็นร่างที่อ่าอ่าเมลิโอดัสยังควบคุมพลังตัวเองไม่ได้นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นตาของเผ่านางฟ้านะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เออกดผิด ปั๊บปั๊บเก็บก่อนแล้วก็มีอันนี้ครับ มีอะไร อันนี้ก็เป็นตามเผ่าแวมไพร์อีกเช่นเคยนะผมแต่ว่าอันนี้มันมีทั้งตาแล้วก็ปีกด้วยนะผมว่า นี่ ต่อที่นี่ แล้วก็มีตาสิงสิงโตนะผมของเอสคานอร์นะครับผม เดี๋ยวแบบเดี๋ยวผมให้ดูที่หลัง จะจะจะ เนี่ยสังเกตที่หลังผมจะมีตาประทับของ เนี่ยของเอสคานอร์นะผมอ่าตาบาปสิงโตนะครับ แล้วก็มีตาบาปอย่างอื่นนะครับบาปอันนี้บาปของใครวะ เอยอันนี้น่าจะเป็นอ่า เดี๋ยวขอดูด้านหน้าดิอันนี้น่าจะเป็นเมลิโอดัสนะผมร่างอ่าผู้นำสิบบัญญัตินะผมแต่ผมว่าผมปรับเป็น skin สตีฟก่อนนะผมเพราะว่า skin นี้มันยังไงมันดูยากนะผม โอเคเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงฮะ โอเคผมมาผมเปลี่ยนเป็นสตีฟแล้วเราก็จะเห็นทั้งตัวแบบนี้นะผมซึ่งผมว่าร่างนี้น่าจะเป็นร่างของมิลิโอดัสนะผม ร่างผู้นำสิบบัญญัตินะเออ น่าจะใช่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปต่อนะผม อันนี้เป็น อันนี้บาป เดี๋ยวบาปใครวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อันนี้บาป เอ่อ หมีเหรอเอ๊ะหมีหรือหมูอ่ะ อ๋อนี้บาปของอันนี้บาปของคิงนะผมบาปหมี ส่วนนี้บาปหมูนะฮะบาปจอมบาปตะกะอันนี้เป็นบาปของอ่ามือลินนะผม อ่าแล้วก็มี โอ้ ว้าวอันนี้ก็น่าจะเป็นร่างอีกหนึ่งร่างนะผมของมิลิโอดัสนะผม อ่า ต่อไป เอาเป็น นี่แล้วกัน อันนี้เป็นเผ่านางฟ้านะครับผมอ่าแต่นี่มีปีกมาด้วยนะครับผมไม่ได้มีแค่ตา นี่เป็นเหมือนอ่า full form นะผม แล้วก็อันนี้เป็นอ่ะนี่คาบเหรอ นี่ก็ครับครับ อันนี้ก็ครับ อันนี้อะไรอ่ะ อาจจะเฮฟ อืม อันนี้ก็เป็นอ่าน่าจะเผ่าปีศาจนะผม อ่า ตาของเผ่าปีศาจ อันนี้น่าจะเป็นอ่า สิบบัญญัตินะผม แต่ผมไม่แน่ใจว่านี่ของใครนะครับ เดี๋ยวดูไปก่อนนะฮะ อ่า นี่ครับ อันเนี้ย อันนี้ก็เป็นปีกของอ่าเผ่าพูดธรรมดานะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้กาวเทอร์นะผม อันนี้อะไร โอ้เอ้ยเดี๋ยวอันนี้คุณคุณ อืม อันนี้เป็นเผ่าพูดนะผม แต่ว่า ตานี่มันเป็นสีฟ้า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่าใครนะครับ ขออภัยด้วย จำไม่จำไม่ได้นะผม เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้รีวิวไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้ไม่มีอะไรวะ โอเค อันนี้ก็เป็นยังไงอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นของมาเอลนะผม ก็ตอนที่ยังไง เอาสิบบัญญัติเข้าไปนะผม นี่ยังยังไม่เป็นร่างแบบสมบูรณ์นะผมอ่า ก็ยังเป็นเหมือนครึ่งนางฟ้าครึ่งปีศาจนะครับผม แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นปีกพูดธรรมดานะครับผม อันเนี้ย เฮ้ย อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้คุณคุณนั่นเนี่ย อันนี้เดี๋ยวขอนึกก่อนนะผม อีของใครวะ เอ้ย จำชื่อไม่ได้นะผมขออภัยด้วย กับอะไร โอ้ยจำไม่ได้ โอเค ต่อไปนี้เป็น อันนี้ของนี่ป่ะ ไอเซลดิสป่ะ น่าจะใช่นะผม หนึ่งในสิบบัญญัตินะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้นี่คืออะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะผม คืออะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่รู้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น เอ๊ะ ไม่มีอะไร สงสัยน่าจะบั๊กนะครับผม เก็บไว้ก่อน แล้วก็อันเนี้ย อันนี้ก็เป็นอ่าปีกของอ่าเผ่านางฟ้านะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเผ่าของสิบบัญญัติ อ่า ไอ้พวกสิบบัญญัตินี้ผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับผม จำได้แค่ไม่กี่ตัว อันนี้ก็เป็นปีกของเผ่าพูดนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นมาเอลนะครับผม มาเอลในร่างที่อะไรไงอ่ะ เอาสิบบัญญัติรวมกับสิบบัญญัตินะผม ไม่แน่ใจว่าครบทุกอันไหมนะผม แต่น่าจะเกือบครบนะผม ทำให้เขาอ่ายังไงกลายร่างเป็นร่างนี้ขึ้นมานะผม ซึ่งมันค่อนข้าง โอ พี มากนะผมร่างนี้ นะฮะ โอเค ต่อไป อันนี้ก็เป็นอ่า อ่าตาของปีศาจนะผมของเผ่าปีศาจ แล้วก็อันนี้เผ่าแวมไพร์ อันนี้ก็ปกติอันนี้เป็นสิบบัญญัตินะผม นี่ก็มีหลายอย่างเลยนะผมสำหรับไอเทมนะผม นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นปีกพูดนะผม อ่ะอันนี้ก็เป็นร่างของเมลิโอดัสนะผม เดี๋ยวขอปรับไปตอนเช้าก่อนนะผม เราปรับผิด โอเค แล้วก็มีอันนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นปีกของเผ่าปีศาจนะผมที่ใช้บินไปไหนต่อไหนนะผม อันนี้ก็จะเป็นพวกสิบบัญญัตินะผมสองอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นอ่ามิโลโอดัสนะผมร่างราชาปีศาจ นะครับผมอ่า ก็ อันนี้เป็นปีกของอันนี้ฮะราชาพูดอ่ารุ่นแรกนะผม รุ่นที่หนึ่งนะผมอ่า จำได้นะผมปีกเขาจะใหญ่แล้วก็เป็นสีประมาณนี้นะครับ ปั๊บ ปีกโอเคนี่ก็ปกตินะผม อ่าไอพวกนี้ก็ปกติแล้วแล้วก็มีตาของมิดิโอดัสด้วยนะผมมังกรเนี่ยจะมีรอยสักที่แขนนะผม อ่าที่เหลือก็เป็นพวกสิบบัญญัติแล้วนะครับอ่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับอ่าพวก ไอเทมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่าพวกมอนนะผมในเกมนี้ที่มันสามารถเกิดได้เองนะผมก็จะมีนี่ฮะ ก็จะมีอันนี้เป็นใครวะ อันนี้เป็นอ่าอลิซาเบธนะผมอ่า ก็จะมีอลิซาเบธนะครับมันทำไมยืนตัวทื่ออย่างนี้นี่ โอเคแล้วก็มีอ่า เนี่ยผมอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบบัญญัตินะผมอ่าเป็นราชาผู้คนแรกนะผมรุ่นแรกนะครับ มีอีกนะผมแล้วก็มีเนี่ยฮะไอ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบบัญญัติเหมือนกันนะผมมา ก็จะมีไอ้พวกนี้เกิดนะผมแล้วก็มีพวกปีศาจอ่าแดงเกิดด้วยนะผม อันนี้ก็เป็นตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรม่วงทั้งตัวเลยนะผม แล้วก็อันนี้เป็นใครวะอันนี้เป็นปันนะผมอ่าบาแห่งความโลภนะผม เดี๋ยวผมจะลองฆ่าดูนะผมว่าถ้าฆ่าแล้วจะได้อะไร แต่ในอนิเมะปันเป็นอมตะเนี่ย ไปแบบแตก นะมันดูเหมือนจะ drop เป็น อ่าเป็น สาระของปันนะผมอ่าเป็นรอยสักของปัน แล้วก็อันนี้น่าจะเอาไป craft นะผมอ่า มินิมานาเหรอ โอเคเอาไป craft แล้วก็มีพวกปีศาจเกิดด้วยนะครับผมเดี๋ยวหาก่อน จะเกิด อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกเซลดิสนะผม หนึ่งในสิบบัญญัติเหมือนกันนะครับ แล้วตรงนั้นมีหมู่บ้านด้วย นี่แล้วก็มีพวกอ่า spawn ต่างๆนะครับ นี่ spawn ต่างๆนะครับ นี่อันนี้เป็นเมอร์ลินนะผม โอเคอันนี้ใครวะเนี่ย หันมาดู อันนี้ก็อ๋อเป็นหนึ่งในสิบบัญญัติเหมือนกันนะผม ท่านไอเนี่ยโดลอเอโดลอสนะผมไอโดลอนะผม หนึ่งในสิบบัญญัตินะผมที่เป็นราชาคนยักษ์นะผมอ่า โอเคก็ addon นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผม ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะผมอ่า สามารถโหลดไปเล่นกันได้นะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Saningty Gamer ด้วยนะผมพบกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย